ฮัลโหลสวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วค่ะ กับ vlog รอบนี้กับการหนีเที่ยวของเราอีกแล้ว วันนี้นะคะ ตอนนี้เราเปิดคลิปกันที่บนเครื่องนะคะ ตอนนี้วันนี้เราบินกับ แอร์เอเชีย นะคะ เราจะไปไหนนั้น เดี๋ยวเราจะยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าเราจะไปโผล่ที่ไหนกันรอบนี้ แต่ตอนนี้ให้ดูก่อนนะคะว่า อยู่บนเครื่องนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นเครื่องกันอยู่เด้อ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะว่าจะไปเจอกันที่ไหนบ้าง
แล้วเธออย่าไปตั้งให้โดนรถเออให้อยู่บนมือเราอะดีกว่า ไปเร็วๆหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่นั่นนะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ไทย
วันนี้ก็มาพบกัน อีกครั้งนะคะ กับทริปการท่องเที่ยวทริปหาทำนะคะ วันนี้เรามาหาทำกันไกลกันนิดนึงนะคะ
หาทำอะไรเบา
วันนี้เรามาหาทำกันไกล เรามาหาทำกันถึงเมืองเหนือค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่นะเจ้า นะคะ เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้เรากำลัง
ๆเชียงใหม่
ตอนนี้เรากำลังขับรถกันจ้ะ เดี๋ยวเพื่อนสาวของเรา คนเดิม นะคะ เรากำลังขับรถไป นะคะตอนนี้เรากำลังขับรถจากตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ลงสนามบินมาปุ๊บก็ขับรถจากตัวเมืองเชียงใหม่กำลังจะไป ที่ไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ เดี๋ยวถึงแล้วจะบอกนะคะ เพราะต้องใช้ระยะเวลาในการขับนิดนึง อ่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ
เสร็จ
แสงอาทิตย์บานยามยามเย็นอ่าเบลเบล
รู้สึกว่ามันจะมืดเร็วกว่าบ้านเรานะ
<laughs> รู้สึกว่าแบบว่าเออแสงอาทิตย์กำลังจะหมดเร็วมากวันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะไงเราอยู่เชียงใหม่แล้ว โอเคเนาะเดี๋ยว ถ้าถึงที่หมายแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ขอขับรถแล้วก็ขอดูเส้นทางให้เพื่อนสาวก่อนเจอกันจ้า ฮัลโหลถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่พักของเราแล้ว นะเป็นบ้านพักแบบ กลางนาตอนนี้มืดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้มืดไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ที่พักของเราที่พักน่ารักมากเวอร์ นะคะมีสองห้องนะที่จริงอ่ะ อ่ะฮะแต่ที่จะให้ดูคืออะไรรู้ไหมเซอร์ไพรส์มากค่ะเดี๋ยวให้ดูจ้า มันไม่ได้อะไรหรอกเนาะแต่ว่ามันมันมันคือด้วยความว่าเออคนเราเวลาหิวแล้วอะ แค่นี้มันรู้สึกมัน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 ดีมากเดี๋ยวให้ดูคืออะไรค่ะ นี่จ้าไม่ใช่คนนี้นะนี่จ้า นี่นะ อาหารของเรา หนึ่งกลุ่ม สอง สาม
กระเทยกลัวไม่อิ่ม
สี่ ห้า หก
มีกะเพรา
อาหารน่ารักมากบอกเลย ฮะเดี๋ยวพอสก่อนแป๊บหนึ่งนะ
มีกะเพรา
นี่นะคะกับข้าวของเรามื้อนี้ มีผัดผักบุ้งนะคะมีอันนี้เขาเรียกอะไรนะพะโล้เนาะ แล้วก็อันนี้ไก่ทอดแล้วก็อันนี้น้ำพริกแล้วก็อันนี้ก็เป็น
เราเรา request อาหารฮะแบบฮาลาล
ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นอิสลามใช่ไหมเราก็ request อาหารแบบอิสลามเพื่อนเราก็ต้องอิสลามตามเราไปด้วยนะคะ อ่า น่ารักมากค่ะ
เรามี อ่ากับข้าวจากพิเศษด้วยนะ
จะบอกว่า แบบดีมากเวอร์มากนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายวิวให้ดูนะเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะ อาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
อาบจริงไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นกลัวไม่สวยเนาะอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ สวัสดีค่ะเปิดคลิปกับตอนเช้าวันนี้นะคะ วันนี้ตื่นเช้ามากนะคะตื่นตั้งแต่ห้าโมงครึ่งนะคะ เออตีห้าครึ่งนะคะ ตื่นมาก็จากการอาบนงอาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็กินข้าวไม่ได้ถ่ายตอนกินข้าวนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ลงมาถ่ายรูปเดี๋ยวจะให้ดูนะคะอันนี้คือบ้านที่เรานอนกันเมื่อคืน นะฮะ และตอนนี้เราอยู่กำลังเดินอยู่ในท้องทุ่งนาอันเขียวขจี รวงข้าวแบบกำลังสลับสีจากสี เขียวกลายเป็นสีเหลืองนะคะเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง โน่น จึ้งนะคะจึ้งไหม จึ้งเวอร์ ตอนนี้หมอกกำลังขึ้นมาหาเราฝั่งนี้นะคะ ก็ทางนู้นแดดกำลังมา สวยเวอร์ ที่นี่คืออะไรนะคะ ที่นี่คืออะไรนะ ป่าบงเปียง อะไรนะ ป่าบงเปียงฟาร์มสเตย์สเตย์อินฟาร์ม เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เดี๋ยวถามข้อมูลมาได้เลย เดี๋ยวจะให้ข้อมูลเอาไว้นะคะ รวมอาหารเช้ารวมอะไรเรียบร้อยที่นอนสบายนะคะ นอนหลับสบาย มีห้องน้ำในตัวเรียบร้อยนะคะ เออ แล้วก็เจ้าของร้านน่ารัก เออ เจ้าของบ้านน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวใครสนใจก็ถามไถ่กันมาได้เลย ยินดีให้ข้อมูลมากมายเลยค่ะ ประทับใจมาก ทางมาก็ไม่ได้ลำบากเลยนะคะ รถสามารถเข้าถึงได้แล้วก็เดินลงมาที่บ้านเรานี่เอง เออ รถเก๋งรถธรรมดาเนี่ยค่ะ รถแบบว่า ฮอนด้าซิตี้อะไรแบบนี้ค่ะ มาเข้ามาได้ตามปกติเลยไม่ต้องถึงขนาดว่าต้องใช้ four wheel drive ไม่ต้องนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาดูไปเรื่อยๆ เราจะถ่ายรูปสลับไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ไปดูวิวก่อน สลับกล้องแป๊บหนึ่ง พอสก่อน ค่ะ จึงไหมคะ จึงไหมคะ ตอนนี้หมอกกำลังมานะคะ เราจะอยู่กันในหมอกค่ะ จ้า จ้า ตอนนี้เราได้ยินเสียงกา อุ้ยสวยมากเลย ตอนนี้เราพามาดูวิวบรรยากาศนะคะ บรรยากาศสวยๆ แดดรำไรรำไร ตอนนี้เราพามาเดินถ่ายรูปอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าตอนแรกเรากำลังจะขับรถออกจากที่นี่แล้ว แต่พอดีพอไปกลางทางแล้วเจ้าหน้าที่แจ้งเราว่า มีไม้ล้มทับทางอยู่เขากำลังเคลียร์ทาง เราก็เลยมีเวลาอีกนิดนึงในการที่จะขับรถมาในโซนที่เราไม่ได้มากันนะคะ เราไม่ได้พักกันอย่างเงี้ย ปรากฏว่าแบบทางนี้คือวิวเวอร์วึงมาก สวยมากเลยค่ะ